สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พันป่วยสายลาก็มายามเช้าครับพี่น้อง ยามเช้าครับก็ว่าสิมาล่าวันอาทิตย์ครับพี่น้อง ก็ติดตามว่าสิมาหรือบ่มาก็ติดตามกับพันป่วยสายลาไปเลยครับ ไปรับชมคลิปครับพี่น้องจัดป่าย ครับ เอฟ ซี ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พันป่วยสายลาก็ว่า สิมายิงไม้เดิมอีกครับ จุดเดิมครับมาแก้ตัวใหม่ครับ หลังจากที่ได้ ปลาไปหาหกตัวครับ คลิปนั้นครับมันพลาดหลายครับเลยสิมาแก้มือใหม่ จักสิมาหรือประมาณนี้ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้องจัดป่าย ครับพี่น้องก็ พร้อมที่จะยิงแล้วครับพี่น้อง ติดตามไปเลยครับ จัดไปครับผม ครับพี่น้องเห็นแล้วครับแล้วรอลุ้นกับพันป่วยซะแล้วครับว่าเสด็จยิงบ่ปลาไว้ให้พี่น้อง พี่น้องครับ บ่ทันแล้วครับพี่น้องไว้เอง แล้วรอลุ้นสักพักนึงครับพี่น้องจัดป่าย สิถือว่าพี่น้องจัดไปครับผม ฮ้ยพี่น้องเอ้ยพลาวโพด แล้วครับพี่น้อง รอลุ้นกับพันป่วยซะแล้วครับบ่ถือแล้วพี่น้องจัดไป แก่ตัวไหมครับพี่น้องจัดไปครับผม มาแล้วครับพี่น้อง ถือบ่อีกพี่น้องจัดปะถือบ่ครับ รอลุ้นครับพี่น้อง ครับ เอฟ ซี พี่น้องตัดป้าย ผ่านลัก ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็มาแล้วครับ หลังจากนัดนัดแรกครับผิดพลาดครับพี่น้อง รีบยิงไปหน่อยครับ คือนัดที่สองแก้ตัวใหม่ครับพี่น้อง จัดบ่ายได้อยู่ครับประมาณ ต้มได้ประมาณ สี่ห้าขีดครับพี่น้องจัดบ่าย เดี๋ยวตัดภาพไปข้างบนไหมครับไปจอบยิงไหมพี่น้อง ครับพี่น้องครับก็รอลุ้น อีกครับโตที่สองครับพี่น้องว่าสิมาหรือประมาณนี้ ก็ติดตามกับพันป่วยสลาไปเลยครับ กี่เห็นร้อยมาแล้วครับแต่ว่ามาให้ยิงครับพี่น้องจัดบ่าย ครับพี่น้องเห็นร้อยแล้ว ลงแล้วพี่น้อง ครับผมก็นั่งได้เวลา สามสี่ ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยได้พึ่งได้ปลายิงสองนัดได้ปลาตัวเดียวครับพี่น้อง ก็รับชมภาพบรรยากาศก่อนสีลา เอฟ ซี ครับ นี่แหละไม้เก่าครับพี่น้องของทวีวัฒนะครับ เรานั่งอีกประมาณจะชั่วโมงหนึ่งครับแล้วก็ คงศิลา เอฟ ซี ครับพี่น้องจัดป่าย ครับผมนัดที่สามครับพี่น้องจัดป้ายนัดสุดท้ายครับก็ถือคือประตกคือกลับบ้านครับพี่น้อง อ่าถือหรือบ่ถือก็รอลุ้นครับ ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง สงสัยบ่ถือ ถ้าถือก็สิสรุปให้ เบิ่งทีหลังนะครับพี่น้องจัดป้าย ครับ เอฟ ซี เมื่อกี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือครับก็ ผิดพลาดครับยิงสามนัดได้ตัวหนึ่งครับก็ถือว่าโอเคครับถือว่ามานครับพี่น้องจัดป้ายนั่งจนหอดค่ำพี่น้องขี่ตะเวนขึ้น ปลาปลาขี่ตะเวนขึ้นครับพี่น้อง ยามค่ำครับก็ คลิปนี้คงสีลา เอฟ ซี ได้เพียงแค่นี้ครับ ลาด้วยภาพแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องจัดป่าย ครับผม พี่น้องครับ ค่ะคลิปนี้คงสีจบ ได้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องยิงสามนัดครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งครับก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง จัดป่ายกับเขาเวลาหนึ่งครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ